21 กำไลแพนดอร่าเป็นหนึ่งยี่ห้อเลยนะครับที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว หรืออย่างน้อยๆต้องเคยเห็นนะแต่เดี๋ยวนี้เขาทำออกมาเนี่ยหลายๆคอลเลคชันก็ให้เจาะกลุ่มลูกค้าที่มันกว้างมากขึ้นสำหรับคนที่ชอบแบบสายคลาสสิกสายเรียบหรูดูแพง หรือบางคนเนี่ยชอบสายหวานๆมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเนี่ยก็มีเช่นเดียวกัน 22 ต่างหู คือถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยโอเค คนคนนี้เนี่ยสามารถเชื่อใจได้ อยากที่จะเฮ้ยให้อะไรที่มันพิเศษมากกว่าปีที่ผ่านๆมาแล้วเนี่ยต่างหูถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งเลยนะครับที่คุณสามารถที่จะให้ได้ และมันเป็นแบรนด์เนมแล้ว ราคาของมันเนี่ยก็ไม่ได้เกินเอื้อมมากจนเกินไป 23 ชุดนอน ผมไม่ได้หมายถึงชุดนอนที่คุณซื้อตามตลาดนัดตัวละแบบ 3 ตัว100 3 ชุด100อะไรแบบนั้น ผมหมายถึงชุดนอนที่มันมีคุณภาพมีระดับมีราคาขึ้นมา อย่างแบรนด์ของไทยแบรนด์ Happy Sunday เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งแบรนด์นะครับที่ได้รับความนิยมอย่างมากในชุดนอนหรือถ้าเกิดว่าคุณอยากให้สร้างความแบบว่าเซ็กซี่สร้างความฮอตมากขึ้นหน่อยเนี่ย Victoria's Secret ก็ถือว่าเป็นหนึ่งแบรนด์เลยที่จะให้สิ่งนั้นกับคุณ กลุ่มที่ 4 กลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มไลฟ์สไตล์ที่ 24 เทียนหอม คือเทียนหอมหรือแบบพวกน้ำมันก้านหอมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณสามารถให้ได้กับทุกๆคนอยู่แล้ว อย่างแบรนด์รื่นรม อย่างแบรนด์แบบ b ซาบีหรือ b z เนี่ยจนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาอ่านว่าอะไรเนี่ยกลิ่นของเขาเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย ก็ลองไปดมที่ห้างก่อนแล้วกลับมาสั่งที่อย่างที่ผมบอกไปก็ได้ 25 แก้วหรือกระบอกเก็บความเย็น เป็นสิ่งที่ทุกคนควรที่จะมีอยู่แล้วในยุคสมัยที่แบบของแพงทุกๆอย่าง การที่เราพกน้ำไปเอง น้ำที่สะอาดสะอาดที่เรารู้แหล่งที่มาที่เราสามารถเชื่อใจได้ว่าเราเอามาเองเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆเลย 26 โคมไฟอัจฉริยะ อย่างของ Philips Hue เนี่ยก็เป็นเหมือนกับโคมไฟที่คุณสามารถจะปรับเปลี่ยนสีได้ตามที่ใจคุณชอบเลย 27 หมอนเย็นของอีเกีย มูจิหรือว่านิโตริ บางหมอนเย็นเนี่ยมันถูกก็จริง หาซื้อได้ง่ายก็จริง แต่ว่ามันใช้แป๊บเดียวมันก็หายแล้วอะแต่ 3 ยี่ห้อนี้เนี่ยเท่าที่ผมได้ลองมากับตัวแล้วเนี่ยคือมันเป็นหมอนที่เย็นจริง ๆ มันได้ผลจริง ๆ แล้วมันอยู่ได้นานจริงๆ 28 เครื่องล้างหน้า Foreo คืออาจจะไม่ใช่แบรนด์แรกในโลกใบนี้ แต่ว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่รู้จักกันเยอะมากที่สุดในโลกแล้วกัน และมันก็มีเหตุผลที่มันเป็นแบบนั้นอะคือมันก็สมราคาของเขาจริงๆอะแต่เมื่อเทียบกับคุณภาพแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นอะไรที่คุ้มค่าอยู่ดี 29 ชุดออกกำลังกายจากแบรนด์ Alo หรือ lululemon คือไม่ว่าเราจะไปไหน เราควรที่จะแต่งตัวที่เรามั่นใจมากที่สุด แล้วเสื้อผ้าพวกนี้เนี่ยมันก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดความมั่นใจมากขึ้น Material World สักนิดนึงถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่ดีหรอก แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดมันช่วยเราให้เราสุขภาพดีขึ้นล่ะ ช่วยเราให้เราลดหุ่นได้ล่ะ ให้เราไปถึงหุ่นในฝันของเราได้ล่ะ มันก็อาจจะดีก็ได้ 30 เครื่องล้างแปรงแต่งหน้าเป็นหนึ่งสิ่งที่หลาย ๆ คนมองข้าม แต่ว่าก็เป็นหนึ่งสิ่งที่จำเป็นมาก ๆ เลยคือ